ยวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า สอง ตัวเนี้ย ใช้กำจัดปรสิตยังไง วิธีการใช้ก็คล้ายๆกันเนาะตัวนี้จะเป็นผง ตัวนี้จะเป็นน้ำนะครับอ่าตัวนี้ใช้ ห้า กรัมนะฮะตัวนี้ก็ใช้อ่าห้าซีซีเหมือนกันนะครับต่อน้ำ ห้าสิบ ลิตรนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นตัวที่แบบว่า แยกกันเนาะเขาจะแยกออกมาให้กำจัดปรสิตที่อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับผมนะฮะเพราะว่าปรสิตที่เราเจอกันบ่อยๆก็คือเป็นปรสิตที่แบบมองไม่เห็นได้ด้วยตาเปล่าใช่ไหมกับปรสิตที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะครับปรสิตที่มองไม่เห็นได้ด้วยตาเปล่านี่ก็คือพวก ปลิงใสนะครับผมแล้วก็จุดขาวนะครับอันนี้คือปรสิตที่เรามองไม่เห็นได้มองไม่เห็นได้ได้ด้วยตาเปล่านะครับส่วนปรสิตที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าก็คือหนอนสมอนะครับผมแล้วก็เห็บระฆังนะครับอ่าเขาจึงทำออกมาเซตเนี้ยแยกกันนะครับเวลาแบบเพื่อนๆเห็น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 ใช่ไหมครับเห็นปรสิตอยู่ก็ใช้ตัวนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าน้องปลามีอาการอตูถูตู้นะครับน้องปลามีจุดขาวตามตัว